เฉลย ใครคือเหยื่อและฆาตกร จากสถานการณ์ที่ 1 ทำให้เราทราบว่า 1 สัปดาห์ก่อนเหตุอาชญากรรมจะเกิดขึ้นฆาตกรนั้นขาหัก ซึ่งพี่จอนของเรานั้นมีแข่งขันเทนนิสในวันถัดไป ดังนั้นถ้าฆาตกรขาหักจริงก็คงไม่สามารถไปแข่งขันได้นะคะ ดังนั้นพี่จอนจึงไม่ใช่ฆาตกรอย่างแน่นอน และจากสถานการณ์ที่ 2 สตีฟและอเล็กรู้จักกันประมาณ 6 เดือนก่อนการฆาตกรรมจะเกิดขึ้น นั่นแปลว่าทั้งสองคนก็เพิ่งรู้จักกันนะคะ และจากสถานการณ์ที่ 3 อเล็กและฆาตกรรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก พวกเขาเติบโตในบ้านใกล้เคียงกันในเมืองใหญ่ ซึ่งจากสถานการณ์ทั้งสองทำให้พวกเราทราบว่าฆาตกรรู้จักกับอเล็กมาตั้งแต่เด็ก แต่สตีฟเพิ่งรู้จักกับอเล็กได้เพียง 6 เดือนเท่านั้น ดังนั้นสตีฟจึงไม่ใช่ฆาตกรอย่างแน่นอน ส่วนอเล็กรู้จักกับฆาตกรมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นอเล็กก็คงไม่ใช่ฆาตกรเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นตอนนี้ก็เหลือผู้ต้องสงสัยอยู่ 2 คนแล้วนะคะ ซึ่งก็คือแจ็คกับบิล แต่เราทราบมาว่าฆาตกรอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่มาตั้งแต่เด็ก ส่วนแจ็คเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองได้เพียง 1 ปีก่อนการฆาตกรรมจะเกิดขึ้น ดังนั้นแจ็คจึงไม่ใช่ฆาตกรอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงเหลือผู้ต้องสงสัยคนสุดท้าย ซึ่งก็คือบิลนั่นเอง เพราะการเป็นจิตรกรนั้นไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวร่างกายอะไรมากมาย ถึงแม้ว่าขาจะหักแต่ก็ยังสามารถใช้มือวาดรูปได้อยู่นะคะ ดังนั้นจึงขอสรุปว่าบิลก็คือฆาตกรนั่นเอง แล้วถ้าบิลเป็นฆาตกรแล้วใครกันล่ะที่เป็นเหยื่อ เราทราบว่าพี่จอนยังมีชีวิตไปแข่งขันเทนนิสในวันถัดไปอยู่นะคะ ส่วนอเล็กเองก็ยังมีชีวิตเดินทางไปแอนตาร์กติกาหลังจากเหตุอาชญากรรมนั้นเกิดขึ้น ดังนั้นทั้งสองคนนี้จึงไม่ใช่เหยื่ออย่างแน่นอน ดังนั้นจะเหลือ2คนสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็คือแจ็คกับสตีฟ แต่เรารู้มาว่าพี่สตีฟนั้นได้วางแผนที่จะเป็นนายแบบเต็มตัวให้กับบิล และบิลก็สัญญากับสตีฟว่าภาพวาดของเขาจะเสร็จภายในระยะเวลา1สัปดาห์ แปลว่าทั้งสองคนนี้ก็กำลังร่วมงานกันอยู่นะคะ หรือยังคงนัดหมายเจอกันอยู่ หรือเรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์กันในเชิงธุรกิจ เพราะต่างฝ่ายต่างก็ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ส่วนแจ็คไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับพี่บิวเลย ถ้าคุณเป็นฆาตกรแล้ววางแผนจะลงมือฆ่าใครสักคน คุณจะเลือกฆ่าใครระหว่างนายแบบที่มีชื่อเสียง หรือคนธรรมดาอย่างแจ็คที่ไม่มีใครรู้จัก เป็นเพียงคนที่ชื่นชอบการตกปลาหรือมีความฝันอยากเป็นเจ้าของเรือใบ และที่สำคัญหลังเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้นก็ไม่มีใครรู้ข่าวคราวของแจ็คอีกเลย จึงขอสรุปว่าแจ็คก็คือเหยื่อในเหตุอาชญากรรมในครั้งนี้นั่นเองค่ะ